สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองห้างตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ชมเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับวันนี้ ลงจอ สิบแปด เมตรครึ่งนะครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็จะ test เสียงนะครับ นี่คือบรรยากาศหนังกลางแปลงนะครับที่ อุทุมพรพิสัยนะครับจอใหม่นะครับ ออกได้หลายงานแล้วนะครับปีนี้ก็คึกคักนะครับสำหรับหน่วยของเจริญการช่างนะครับนี่คือบรรยากาศ กำลังจะ test เสียงนะครับ สุดยอดนะครับมาให้ดูใกล้ๆจอใหญ่นะครับ สิบแปด เมตร เราเคยชมแต่ สิบหก เมตรนะครับ อ้าว test เสียงแล้วครับ ครับ กำลัง test เสียงนะครับ ครับ เอากำลัง ทดสอบเสียงนะครับตอนนี้โอ้โหอยู่ใกล้ๆชิดกับเจริญการช่างนะครับจอสิบแปดเมตรครึ่งนะครับ ก็ ไปเปิดตัวให้ที่อำเภอศิลาราชนะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับ จอสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับ คงจะถูกใจท่านเจ้าภาพครับ
ยังมีมนต์ขลัง
เฮียหนอมโป๊เลยครับวันนี้ร้อนมาก
ล่องเรือตามคลองดำน้ำเพลิดเพลินดีจัง มะพร้าวน้ำหอมสองฝั่งร้องเมตตา มหายันรวยโชคลาภร่ำรวย ยิ่งใหญ่ แคล้วคลาดปลอดภัย
อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีล่าเริงไว้ครับผม อยู่กับผมดีเจเชลไข่เค็มครับช่วงนี้ครับ ยาวไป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  โยกไปสายไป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  วันนี้ผู้ชายเสื้อดำหน้าตาอาจจะไม่ค่อย perfect นะฮะ แต่รับรองรักเด็กทุกคนครับ เด็กประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้ <laughs> เออ
ครับพิธีทางศาสนากำลังจะเริ่มนะครับอย่าลืมนะครับมีการมีงานก็ติดต่อไปทางเพจเจริญการช่างนะครับหรือไม่ก็เบอร์โทรนะครับที่ผมขึ้นให้นะครับ เฮียหนอมรับสายเองนะครับ แสงสวยนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาฟืไฟกระพริบด้านบนนะครับนี่ สวยงามนะครับ หรือ inbox มาสอบถามราคาเบื้องต้นนะครับในเขตจังหวัดศรีสะเกษทาง เพจของนิคมออนทัวร์ก็ได้นะครับในเบื้องต้นนะครับผมให้ข้อมูลได้นะครับ
รวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ส่งกันใจเดินเดินว่าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิด คุณใดใด ที่หลงรักเธอเก่าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบาดมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเคราะห์ที่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
ผลงานตัวอย่างบางตอนนะครับ ช่วงแรก ตัวนี้ทวิตเตอร์นะครับ พายุที่รุนแรง หายนะมาถึงแน่นอน
Is that it? Nope.
ผลงานสุดมันนะครับ นี่คือหนังตัวอย่างหนังอินเดีย ปาทานสายรับมหาการ
Outfit X एक private terror group जो किसी मकसद के लिए नहीं, बस कॉन्ट्रैक्ट पर काम करते हैं।
ตรงกลางยังว่างนะครับนะนั่งตรงกลางได้ฟังสองหูสองข้างระบบสเตอริโอนะครับ
ยกแม่บักห้านี่ไง
เรื่องนี้ฉายกันเรื่องแรกนะครับคืนนี้ ภูมิพานสะอื้นนะครับ
ประเทศกูให้มึงไปเก็บเงินกับเก่งไม่กิน
ในเมื่อทุกคนคิดแบบนั้น คิดว่าผมโกงกินหมู่บ้าน ผมก็สิลาออก
คำเอ๋ยฟังสิเอ๋ยก้าวตังเสียงผู้ผ่านสะอื้นใส อยู่เมืองศรีวิไล เป็นจังใดความทุกข์ยากมันลำบากหมอยาพ่อแม่กับพ่อยังบ่ฟัง เสียงหมอล
หนังเพลงครับ
แต่สุดท้ายอ้ายเองนั่นแหละที่เฮ็ดบ่ได้บ่อย่างบ่คิด
เต๋าภูสิน
จากชี
พบกับเต้ายอง
กลับบ่ได้บอก
หักเจ้าอีหลี
ดูถึงความเงียบ
อย่าลืมนะครับมีงานอยากได้หนังสักจอสมโภชงานของท่านนะครับ เจริญการช่างนะครับเรามีหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพมากมายเลยนะครับ ในราคาที่เป็นกันเอง ผลงานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ
ที่เป็นพระเอกหมอลำให้ได้
จะเปลืองหน่อยนิดหนึ่งครับคืออาหารพนักงานเยอะ สิบสาม สิบสี่ คนครับ
ปากกาอยู่ไหนให้เอามา ป่านี้
ตัวนี้ก็จะฉายกันวันที่สิบสามนะครับผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้นะครับ
พอยากสิบอกเจ้าว่า
ที่บ้านหนองห้างของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับ วันที่สิบสามนะครับ
นี่ไปถามนะ
สัปเหร่อควบกับผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ
คนที่ใส่ได้
แล้วก็มีหนังไทยหนังจีนอีกหลายเรื่องนะครับ
ไอ้คนบ้านนี่ตินางเคยเห็นหน้าอ้ายอยู่ไสนี่ล่ะ
เห็นอยู่ไสก็
ตัวอย่างเรื่องสุดท้าย หอแต๋วแตกภาคสิบ ผลงานของพจน์อานนท์นะครับ คืนนี้ก็กราบขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับ
ลืมไปแล้วเหรอว่าที่นี่มีอะไร
ที่เรียกใช้เจริญการช่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องน้องห้างและก็บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาเป็นแรงใจกัน
กูรอตั้งนาน
ดูกันนานๆนะครับหลายๆเรื่องด้วยนะครับอย่าดูเรื่องเดียวนะ
แล้วพวกเจไปนอนอยู่กลางป่าได้ยังไง
มันวังเวงครับ
ไหนจ๊ะ
ไม่มีจ้ะ
ตัวนี้หอแต๋วแตกแหกสับประยศ หรือหอแต๋วแตกสิบ ศูนย์รวมดาวตลกทั่วฟ้าเมืองไทยครับ กระเทยก็เยอะ
อยากเป็นแบบป้าสองคนนี้อ่ะ เย็นเย็น เรียกมันเฮียอะไรอย่าง เรื่องแพนด้านะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูช่วยเอง
ไปแล้วครับมีงานครั้งต่อไปเอิญใส่เอิญหาใดด้วยครับเด้อ เจริญการช่างครับ
อ้าวอีแจ๋ว
หนังดีศรีสะเกษ
ต้องตีแล้วมึงฮะหัวประหลัดขิก
ติดต่อสอบถามกันได้นะครับหมายเลขโทรศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ ห้า สี่ สาม สี่ สามนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับไปได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ไม่ไปครับ
ทำให้ฉันเติบโต ช่วงช้ำเมื่อช่างเริ่มไม่ได้ ไปโรงเรียนเหรอ
ของแท้ต้องดีเสมอ เจริญการช่าง ขนาดจอที่เราฉายกันคืนนี้นะครับสิบแปดเมตรสี่สิบเซนนะครับ